สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Maurice Lacroix Aikon Automatic ในรูปแบบ Middle East Edition นะครับ ก็เรือนนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่คราวที่แล้วเนี่ยที่เขาทำออกมาในรูปแบบสีแบบ turquoise หรือว่าออกแนว Tiffany Blue เนี่ยเขาอยู่ในถ้าเรายังจำได้เนาะอยู่ใน Collection Limited Edition ของ Summer Vibe นะครับซึ่งพอมาในรูปแบบนี้เนี่ยจริงๆอ่ะคือในโมเดลนี้เนี่ยเขาจะวางขายในเฉพาะในโซนแบบ Middle East เท่านั้นนะครับแต่ก็นะครับก็ไม่รู้เป็นไงนะครับทางศูนย์ไทยนะครับหรือว่าทางประเทศไทยเนี่ยก็ได้ติดไม้ติดมือมานิดหน่อยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมรอแล้วก็จ้องเลยนะครับว่าเฮ้ยเรือนนี้จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับปรากฏว่าได้มานิดหน่อยจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับใครที่ชอบในโทนสีนี้นะครับผมว่าเรือนนี้ต้องมีเลย ย้ำเลยนะครับเรือนนี้เป็นหนึ่งเรือนที่ผมว่าน่าเก็บมากๆนะครับเริ่มแรกเลยทุกอย่างเขาจะทำมาในรูปแบบของ Aikon ใน case size 42 ซึ่งถ้าเกิดใครมี Maurice Lacroix Aikon 42 อยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น case size ตัวเรือนทุกอย่างตัวเครื่องกลไกบานพับตัวสายทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือในส่วนตัวหน้าปัดนะครับจากปกติเนี่ยหลักชั่วโมงที่เราเห็นเป็นรูปแบบขีดเนาะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของตัวเลขอาราบิกของทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับซึ่งตัวเลขแบบเนี้ยโอ้โหแบบมีเสน่ห์สุดๆนะครับแล้วพอมันอยู่บนหน้าปัดของทางแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ย มันทำให้จากนาฬิกาที่ดูแบบหรูหราอยู่แล้วอ่ะมันถูกยกระดับภาพลักษณ์นะย้ำเลยว่าเป็นยกระดับภาพลักษณ์ให้เรารู้สึกเหมือนแบบเรือนนี้มันดูแพงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ใครที่เล่นนาฬิกาอยู่แล้วใส่นาฬิกาเป็นประจำเนี่ยผมรับรองว่าเพื่อนๆต้องคุ้นหน้าคุ้นตาในรูปแบบที่มันมีแบบตัวเลขที่เป็นอาราบิกในกลุ่มแบบ Middle East แบบนี้อยู่นะครับซึ่งในหลายๆแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์สวิสนะก็พยายามจะทำในรูปแบบของ Middle East Edition ออกมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับโดยเฉพาะแบบ แบรนด์ราคาสูงๆเงี้ยนะครับก็จะมีในรูปแบบ Middle East ด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตลาด Middle East เนี่ยก็แน่นอนแหละเป็น High Level หมดนะครับเป็น High Income Level เลยนะครับเป็นคนที่มีตังค์เยอะนะครับก็แน่นอนแหละนาฬิกาหรูก็น่าจะเป็นที่นิยมแน่นอนอยู่แล้วนะครับพอมาถึงแบรนด์ ML เนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรือนนี้โอ้โหมันดูสวยมันดูน่าใส่มันดูน่าเก็บมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสีที่เราชื่นชอบกันอยู่แล้วในตอนนี้นะออกมาแบบสีนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบกับคอนเซปต์ตัวเลขแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นหนึ่งเรือนที่ผมบอกตั้งแต่แรกเลยคือหล่อมากๆนะครับอ่ะเรามาดูในหน้าปัดใกล้ๆกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้ในรูปแบบที่เป็นรูปแบบหน้าตาตัวเลขอาราบิกของทางฝั่งตะวันออกกลางเนี่ย ไม่จำเป็นต้องฝึกใช้อะไรเลยนะครับมันง่ายมากนะครับเริ่มแรกเลยถ้าเราสังเกตตัวหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยมันมีให้ครบทุกตัวเลข1ถึง12ใช่ไหมครับแล้วก็ในตำแหน่ง3นาฬิกาถ้าเกิดเราดูเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูตำแหน่ง3นาฬิกา นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปไข่อยู่เนี่ยเพื่อนๆลองดูว่ามันเป็นตัวเลขอะไรเพื่อนๆก็สามารถเดาได้โดยการมองจาก ตัวเลขที่อยู่ด้านรอบๆนี้นะครับ อย่างตัวเลขรูปไข่เนี่ยถ้าเราดูดีๆมันก็คือเลข 5 นั่นเองนะครับ มันก็คือวันที่ 5 ซึ่งการตั้งเวลาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งกันยากอะไรเลยนะครับ มันตั้งง่ายมากนะครับ ก็ดึงออกมาล็อกแรกแล้วเราก็สามารถหมุนปรับเวลาได้เลยนะครับ มันก็จะอยู่วนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวเลขออกจากตำแหน่งหลักตรงขอบ ตัวนี้หน้าปัดเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ดูง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับง่ายเลยนะครับ ซึ่งใครที่คิดว่าเฮ้ยจะมองเวลายากหรือเปล่าเนี่ยผมว่า มองง่ายนะครับ ถือว่ามันเป็นนาฬิกามองง่ายนะครับ ส่วนตัวเรือนตัวฝาหลังเนี่ยฝาหลังก็จะมีบอกว่าเป็น Middle East แค่นั้นเองจบไม่ได้ตีไปว่าเป็น Limited หรือว่าอะไรแต่อย่างใดเนาะแล้วก็ไม่ได้ลงเลขอะไรเนาะแค่เขียนว่าเป็น Middle East Edition แค่นั้นเลยจบ นะครับ ตัวเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ ML115 นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ประมาณเกือบ40 ชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ทั้งหมดของเรือนนี้แล้วแหละ มีแค่นี้นะครับ ส่วนในที่มืดเนี่ยผมอยากพาไปดูมากนะครับ เรือนนี้ นอกจาก lume ในตำแหน่งหลักชั่วโมงต่างเนี่ยเขาถูกทำออกมาใหม่นะครับ จากขีดธรรมดาเนี่ยก็ทำการเป็นตัวเลขแบบนี้มันเลยทำให้ lume ในที่มืดเนี่ยดูเท่มากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกาแบบ ที่มืดเนาะเต็มทุกหลักโดยเฉพาะแล้วก็มีวันที่ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เรือนนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าจะเป็นเรือนส่วนน้อยที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ใครที่ชอบในรูปแบบสายอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดีไซน์สายแบบเอามาใส่ได้เองเนาะเพราะว่าในส่วนตัวสายเนี่ยมันสามารถแบบดึงออกได้อย่างนี้เลยนะครับ มันดึงออกง่ายๆ เพราะว่ามันมีในตำแหน่งตัว easy clip ตรงนี้นะครับ ก็เวลาเราใส่ก็ยิ่งง่ายกว่าที่เราจะเอาออกอีกนะครับ ก็คือเอาวางตรงร่องๆนี้ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแค่นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะการออกแบบตัวสายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆของทางแบรนด์ Maurice Lacroix นะ มันมีการแบบเข้าออกได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยถึงแม้จะมี Easy Clip มาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องบีบเข้าบีบออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเอาออก หรือว่าตำแหน่งเอาเข้าเราก็ต้องบีบทุกครั้ง แต่อันเนี้ยกดเข้าไปดันเข้าไปจบเลยนะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในรูปแบบของเรือนนี้เนาะก็คือเม็ดเนาะตัว crown ของเขาเนี่ยมันเป็นเม็ดเกลียวแบบทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็น Aikon เนี่ยผมรู้สึกว่านาฬิกาเดรสส่วนใหญ่ถ้าออกแนวแบบสวยๆแบบเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแบบนาฬิกาที่จะโชว์กลไก หรือว่านาฬิกาที่แบบโชว์กลไกแล้วทำเป็นเม็ดเกลียวมาด้วยเนี่ย ซึ่งน้อยเรือนเนาะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเห็นในรูปแบบของตัว screw crown หรือว่าเม็ดเกลียวเนี่ย เราจะเห็นในพวกนาฬิกาดำน้ำหรือว่าในตัวเรือนตัวเครื่องที่มันไม่โชว์กลไกอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะครับ แล้วก็เคสไซส์ 42 เนี่ยผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันดูไม่เหมือนไซส์ 42 จริงๆ เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยถ้าเกิดลองใส่ดูเนาะ บานพับก็ใส่ง่ายนะครับ เป็นแบบ butterfly เนาะเวลาเรามอง 42 เนี่ยปกติเนี่ยเราจะรู้สึกว่า 42 เนี่ยมันจะดูขนาดแบบค่อนข้างกลาง แต่พอมาเป็นในเรือนไอคอนเรือนเนี้ยนะครับหรือว่าในทุกๆรุ่นทุกๆสีนะของตัว case size 42 เนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือประมาณนี้เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรือนนี้ มันจะดูไม่เหมือน 42 ว่าง่ายคือถ้าเกิดใครที่แขนเล็กกว่าที่เป็นอยู่หรือประมาณแบบตามจริงโดยปกติเนี่ยถ้าตัวเรือน 42 เนี่ยผมจะแนะนำแบบข้อมือ 6.5 นิ้วขึ้นไป แต่เอาจริงเนี่ย case size 42 ของแบรนด์เนี้ย สามารถแบบใส่ต่ำกว่า 6 นิ้วได้สวยๆเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีก็ใส่ใน case size 42 ได้ค่อนข้างได้สบายๆเพราะว่าในรูปแบบของตัวสายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ตัวได้แบบค่อนข้างกว้าง lug to lug มันไม่ยาว รวมถึงในตำแหน่งตัวหน้าปัดกับตัวขอบเนี่ยมันออกมาแบบ คือถ้าเกิดเราว่าในส่วนของหน้าปัดจริงๆมันก็ไม่ถึง 40 มิลเลยนะครับแต่ตัวเรือน case size เนี่ยมันคือ 42 นะครับมันก็ให้ความที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนนาฬิกาแบบ 42 มิลทั่วไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่อยู่บนข้อมือและสวยจัดมากๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบในโทนสีนี้รวมถึงในรูปแบบของ Middle East Edition เนี่ยผมว่าในรูปแบบ Middle East Edition กับสีเนี่ยมันคือสีนี้เลยนะครับมันต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับมันทำให้ตัวหน้าปัด detail รวมถึงตัวช่องวันที่ต่างๆเนี่ยการทำรูปแบบของตัวแบรนด์เนี่ยมันมาเต็มและบวกกับภาพลักษณ์ที่มันดูแบบอย่างที่บอกไปเนาะมันดูแพงขึ้นนะครับก็จะว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าเก็บสะสมนะครับเรือนนี้นะครับ สวยมากๆนะครับสวยมากๆก็ใครที่สนใจลองดูรายละเอียดกันได้นะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับก็เรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 89,900 เท่านั้นเองถ้าเกิดเราเทียบกับในรุ่นที่เป็นตัวปกตินะครับก็อยู่ 81,000 ละเกือบ 82,000 ใช่ไหมถ้าในรูปแบบไอคอนตัวปกตินะอันนี้เพิ่มมาอีกเพียงแค่เล็กน้อยนะครับก็ได้ในรูปแบบ Middle East Edition เลย ก็เป็นอะไรที่ผมว่าคุ้มนะใครที่ชอบในโทนสีแบบ turquoise Tiffany blue light blue ice blue อะไรโซนเนี้ยนะครับผมว่าสีเนี้ยเป็นสีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อันนี้ผมเอามาเทียบกับในรูปแบบของ Orient ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับเรือนนี้ผมก็ชอบนะผมใส่ ตอนนี้ผมใส่เรือนนี้อยู่ก็คือมันรู้สึกเบาสบายนะ ถ้าเราเทียบกับ feeling เนาะตั้งเวลาก็ไม่ต้องตั้งแบบเยอะแยะมากมายตั้งแค่เข็มจบเลยภาพลักษณ์ก็ดูแพงเหมือนกันแต่สีเนี่ยจะออกคนละแนวก็คือถ้าเป็น Orient เนี่ยมันจะออกแนวแบบสีฟ้าๆหน่อยนะครับสีฟ้าๆจางๆแต่พอมันเป็นสีของทางไอคอนเรือนนี้มันจะออกแบบ turquoise Tiffany blue ชัดๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับและใครที่สนใจเรือนนี้ราคาพิเศษนะครับเพื่อนๆก็เพิ่ม QR ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามราคาส่วนลดพิเศษนะครับเป็นแบบโอนเงินนะส่วนใครที่สนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากวันนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ